สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามา มีอะไรมาอวดอีกแล้ว แต่มีอะไรมาอวดวันนี้ก็จะเป็น ต่อเนื่องจากเซตที่เราเคยมาอวดครั้งก่อนเนาะก็คือ Q Posket
เปิดติด
Petit
Kimetsu no Yaiba
ซึ่งครั้งนี้มันเป็น volume 4แล้วไอ้ครั้งก่อนที่มันเป็นพวกกิยูพวก
น้องหนวกน้อง
อะไรวะ
น้องหมอกน้องหมอก
งู
น้องบอกน้องงู
น้องหมอกน้องงู
อันนี้เซตใหม่ๆแล้ว มันถล่มตลาดอีกแล้วอ่ะ คนที่ต้องมีก็ต้องมีเหมือนเดิมอ่ะคราวนี้เรามาอวดอีกเลยเซตนี้คือ volume 4ใช่ไหมซึ่งจะมี
โอ้ โว้ย เซล
ปุ๊บ
ใครบ้างนะ
นินจา น้องเสาหลักความรัก แล้วก็
แล้วก็ชิโนบุ
ชิโนบุ
ชิโนบุ เสาหลักแมลง
นี่แล้วพอวางนะตาแป้วหวานทุกคน ดูดิ งั้นเดี๋ยวเราก็เริ่มจากคนที่เรารู้จักก่อนเลยดีกว่า ชิโนบุ
ชิโนบุ
ให้โอมเริ่มเลย
แอบเลยนะครับ
ชิโนบุนี่มีคนไปแบบ ติดตามแล้วก็ต้องไปตามเก็บ
เรียกว่ามีคนคลั่งรัก
เรื่องรักชิโนบุ ที่เรากำลังเปิดอยู่นะคือเสาหลักแมลงนะครับโคโจชิโนบุ เราน่าจะเคย
เยอะ
เป็นตัวครั้งก่อนก็เป็นตัว Q Posket ตัวใหญ่ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
โคโจชิโนบุไปแล้ว น้องชิโนบุนะครับก็เป็นเสาหลักแมลงอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละแล้วก็ด้วยความที่เขาตัวเล็กอ่ะถ้าคนได้ดูในเขาเรียกว่าอะไรซีซั่นที่ผ่านมา ชิโนบุก็ได้ออกมาเป็นตัว character ต้นๆเหมือนกัน แสดงความสามารถให้ประทับจิตประทับใจเลยเพราะว่าใช้ ถ้าไม่ตายน้องก็เป็นแบบเหมือนผีเสื้อที่แบบพลิ้วออกมาด้านหลังด้วยอ่ะ
ใช่
แต่ด้วยคนที่เป็นคนแบบตัวเล็กอ่ะอ่อนแอเขาบอกว่าเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุด ในเสาหลักทั้งหมดอ่ะนะ เนี่ยวิธีการเอาชนะพวก เขาเรียกอะไรพวกปีศาจอ่ะ เธอแบบไม่สามารถไปตัดมีแรงตัดคอให้ขาดได้เลยทีเดียวงั้นก็เลยใช้วิธีการใช้พิษ ทำให้ตัว อสูรเนี่ยตายได้
อืม ไม่ได้นะแบบนี้ เห็นไหม
อ่ะเรียบร้อย
มา
เอาไม่ได้หมุน
ยังไม่ได้เปิดหมุน ตัวเล็กเหลือเกิน นี่แหละ ชิโนบุนะครับ แสงเข้าตรงน้องบ้างหรือเปล่าเนี่ย นะเห็นไหม เห็นชัดอยู่ไหม เอาตัวลืมออกไปก่อน เดี๋ยวค่อย insert ตอนแบบเห็นให้เห็น detail ชัดๆอีกทีแล้วก่อน เพราะด้วยความมันเป็นแบบ Petit อ่ะ มันเล็กมากเลยมะเห็นไหมอยู่แค่นี้เองอ่ะ แต่ detail ที่เขียนด้านในนี่เขียนโหดมากเลยนะ
Detail เสื้อ
คิดไม่ออกว่าเดี๋ยวจะเอากลับยังไงไม่ให้มันเสียหาย
สวย
โอเค มาตัวที่ตัวต่อไปเลยครับ ระหว่างนี้เราปล่อยชิโนบุไปก่อน
เอาตัวอะไรดี
เอาตัว นี่ดีกว่า
ชื่ออะไรนะ
ตัวต่อไปคือเสาหลักความรัก เสาหลักแห่งความรัก เสาหลักความรักนี่ชื่อประหลาดมากเลย เสาหลักคือใช้อะไรวะ คนอื่นยังเป็นแบบเหมือนธาตุต่างๆอ่ะ
ใช้พลังแห่งความรักไงพี่
ธาตุน้ำ มันใช้ในความรุนแรงไงตัวเนี้ย เนี่ยเขาบอกว่า
อันนี้ทำมาแค่3 part ก็คือไม่ต้องต่ออะไรเยอะไม่เหมือนชิโนบุ
ผู้หญิงคนเนี้ยเนี่ยเสาหลักความรักเนี่ยเดี๋ยวที่เรากำลังจะเปิดที่จะเปิดให้ดูเนี่ย เป็นแบบเป็นผู้หญิงแต่ว่ามีพลังและแบบกำลังสูงมากอ่ะ ใช้กำลังในการต่อสู้ด้วย ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักความรัก แต่แล้วก็ได้ในเรื่องก็จะเป็นแบบเป็นคู่กับเสาหลักอสรพิษใช่ไหม
อืมน้องงู
น้องงูน้องงู
อื ม
และคนนี้คือแบบ sex appeal สูงมากอ่ะเขาจะทำให้แบบหน้าอกใหญ่โตหน่อยแล้วก็แบบแล้วสีผมอ่ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
สีผมจะ
ชมพูเขียว
โหดมากในการดีไซน์สีผมคือสีผมหลัก สีชมพูแล้วก็ไล่เฉดเขียวแล้วถักเปีย แต่น่ารักมากนะ น่ารักมากเลยอ่ะ คือ character ในอนิเมะก็สวยด้วยสำหรับความรักนะครับ คันโรจิ Mitsuri
โอ้เอออกตูมจริงๆอ่ะทำแบบเสื้อแหวกอกมาเลย
คันโรจิ Mitsuri
โอ้หน้าแบลด้วยแบบเอามือขึ้นหน้า
โอเค ชิโนบุลงมานะนี่ให้เห็น ก็ถ้า pose action ก็คือแบบ ถือเอามือข้างนึงขึ้นมา
แบ๊วสุดๆ
แต่เธอเป็นคนขี้อายด้วยนะในเรื่องอ่ะ
ที่อายเลยอ่ะ
ขี้อายขี้อายแบบ แล้วชอบขำอ่ะชอบขำมุกปัญญาอ่อนแล้วก็หลงรักคนง่าย
นี่มีกี่เปียสามเปีย
สามเปีย เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีสามเปีย
<laughs> ตอนแรกก็เรียกว่าสองเปียนี่มีสามเปีย
คือมวลผมหลักตรงนี้แล้วเปียข้างสองอัน เป็น character ที่ดีไซน์มาได้ประหลาดดีและน่ารักด้วย เอาเนี่ยนี่เราหมุนให้อ่านด้านหลังคณะคารุจิ Mitsuri นะครับ มาและตัวสุดท้ายในเซตซีรีส์นี้ใน volume นี้ จะเป็นผู้ชายคนเดียวที่เอามาใช้ เขาเรียกว่าเสาหลักเสียง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ด้วยความสามารถเสาหลักเสียงคืออะไรวะ ไม่ได้รู้ข้อมูลเรื่องนี้เยอะ
เสาหลักเสียงก็มีสาม part อ่ะมีแต่น้องชิโดบุที่แบบออก part เยอะ
เสาหลักเสียง อูซุย เทนเกน ด้วยเนี่ยเป็น character ตัวเดียวที่จะไปลักษณะคนอื่นมันใช้ดาบมันจะเป็นลักษณะของซามูไรไงแต่ด้วยเขาอ่ะเป็นนินจาเดิมเป็นนินจามาก่อน แล้วก็เหมือนมา ผ
เปลี่ยนัผัน
นตัวมากลายเป็นแบบนักล่าอสูรแทนอะไรเนี้ย ที่ได้ข่าวมาว่าเป็นคนเจ้าชู้ด้วย เป็นคือโดยพื้นฐานเดิมเป็นคนหน้าตาดีไง
ถือไว้ก่อน
ตาแบ๊วมากเลย
มันน่ารักมากนะจะบอกว่า คือโดยไอพอมันเป็น Petit อะหรือของ Q Posket อะมันจะน่ารักขึ้นไงแต่เดิมอะเจ้าเนี่ยเทนเกนเนี่ยหน้าตาดีอยู่แล้วด้วยไง
อืม
แล้วหนุ่มหล่อมันหนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อกล้ามใหญ่
แล้ว detail ที่ตัวแบบมี อาวุธ
ที่เขาเปรียบเทียบกันในพละกำลังนะเฉพาะกำลังพละกำลังของพวกทั้งเสาหลักทั้งหมดอ่ะ
อืม
ก็ชิโนบุอ่อนแอสุด
ออนแอร์สุด
มีแรงน้อยสุดอะไรเนี่ยใช้อ่อนแอ ก็แต่เนี่ยอันดับ2
อันนี้คือ
แข็งแรง
โอ้เท่เท่
พลัง อันดับสอง
พลังกับกำลังเลยอ่ะ มันคนละส่วนความสามารถนะเดี๋ยวกำลังเนี่ยอันดับ2เลย
action เท่อะ action แบบกำลัง
ฟูช นี่
เป็นอะไรอะดาบเหรอ
ดาบ
ดาบคู่
โคเท action แบบ action แบบยิงกลางขา แล้วดึงขึ้น หล่อมากใน เมะก็หล่อ
เขาทำไซส์มาไม่เท่ากันนะเห็นไหม ชิโนบุจะตัวตามสัดส่วน
ตามสัดส่วนปะ
ชิโนบุจะตัวเล็กหน่อย นี่ตัวโตสูงเลย สูงกว่าใครเขา
ก็จะมีตัวยังไม่ออกมาใน Petit ใช่ไหมที่เป็นเสาหลักหินผา เสาหลักที่แบบเป็นเหมือนพระ
เซตหน้าครับเห็นบอกเริ่ม เดี๋ยวเขาจะมาให้ pre กันละ
อ๋อ
อีกแล้ว
ก็คือ น่าจะครบอีกเซตหนึ่งน่าจะครบเสาหลัก
เหนื่อยมากแล้วจริงๆเดี๋ยว
เหรอออกจากมาโคตรเลยเนี่ย
เรา
ใช่ครับ
เราถ่ายไอ้สาม volume ก่อนหน้านี้ไว้ละ เดี๋ยวก็ให้ดูว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
กิยู
โอเคเนี่ยครับอ่ะตอนนี้เราได้ออกมาทั้งหมด3ตัวแล้วของเซต Q Posket Petit Kimetsu no Yaiba Volume 4นะก็จะมีเนี่ยครับ ที่เป็น ชื่ออะไรแล้วนะตอนนี้
อุซุยอ่ะ
<coughs> อูซุยเทนเกนแล้วก็ เสาหลักความรักนะครับ
มิซึริ
คันจิโร่มิซึริ คันจิไอ้คันโรจิมิซึริ แล้วก็ เสาหลักแมลงโคโจชิโนบุ นี่ ตาแป๋วสวยมากนี่ที่เราเห็นกันนะกำลังหมุนอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะถ่าย insert ให้ดูแบบชัดๆอีกทีว่า เป็นยังไงบ้าง ก็เอามาอวดนั่นแหละอันนี้เพราะว่า มันก็ใกล้ครบเซตแล้วนี่นะ
ใช่ครับ
คือแต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นพวกเสาหลักเนี่ย พวกตัวหลักไอ้พวกซีนิสึอะไรนะไอ้หัวหมูจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะแล้วก็ทันจิโร่เนี่ยออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วครับ
เซนิสึด้วย
ซีนิสึไอ้เนซึโกะใช่ไหม
เนซึโกะออกแล้ว
แล้วตัวอื่นมันอีกมีอีกไหมก็ออกมาแค่4ตัวนั้นก่อนหน้านี้ใช่ไหม โอเคงั้นก็ ดูได้ข่าวว่าไม่นานแล้วนะเดี๋ยวอีกเซตหนึ่งก็จะออกเดี๋ยวก็ค่อยเอามาให้ดูอีกนะฮะว่าไอ้ครั้งต่อไปที่3ตัวที่เหลือจะเป็นตัวอะไรแต่ก็เขาก็ปล่อยข่าวมาแล้วประมาณนึง ก็เดี๋ยวพอได้มาจะมาอวดกันอีกทีนึงงั้นวันนี้เราก็จบในคลิปนี้กันไปนะครับค่อยมาดูครั้งหน้าว่าจะทำเอาอะไรมาให้อวดโอเคครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ ติดตามได้นะใน TikTok ของบุ๋มบุ๋มจะเอาไอ้พวกเนี้ย ไปทำ TikTok สั้นๆให้ดูด้วยถ้าใครอยากเห็นอะไรเงี้ย
วิชุตา
วิจุตาอะไรนะอ๋อจะชื่อวิจุตาเลย
วิชุตาเลย
Insert insert
เดี๋ยวค่อยพิมพ์ไว้ให้
บายบา
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ย